สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบใหม่ของ Magnum สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเพิ่งอัปเดตสดๆ ร้อนๆ ใหม่วันนี้เลยแหละครับ และผมก็ลองใช้ดูแล้วครับ มันเรียกว่าระบบ Paint Function นะครับ ซึ่งมันคือระบบที่จะสามารถแต่งสกินปืนของคุณเองได้นะครับ ให้สวยงามเหมือนกับเกมอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าว่าระบบนี้เนี่ย ตอนนี้สามารถใช้ได้แค่ปืนกึ่งอัตโนมัติกับปืนลูกโม่นะครับ แล้วก็จะไม่สามารถ paint ได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งจะเป็นพวกชิ้นส่วนใหญ่ๆ อย่างปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็จะเป็นลำเลื่อนหรือด้ามจับนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ไปที่ Customize นะครับ แล้วก็เลือกชิ้นส่วนที่บอกไปดังกล่าวนะครับ ก็คือเป็นลำเลื่อนหรือด้ามจับนะครับ ผมขอเลือกเป็นลำเลื่อนนะครับ หรือสไลด์นะครับผมนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องซื้อมาก่อนก็คือ default slide นะครับ แล้วจะมีปุ่ม สาม สีอยู่ข้างๆนะครับ พอซื้อมาแล้วเนี่ยให้กดที่ปุ่ม สาม สีนะครับ นี่คือหน้าจอในการเพ้นปืนนะครับผม วิธีใช้งานนะครับ ให้กดที่ปุ่มสี่เหลี่ยม สาม ชั้นข้างบนแถบสีก่อนนะครับ เพื่อทำการเลือกลายก่อนนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเนี่ยครับว่าอยากจะได้ลายไหนนะครับผมพอเราเลือกลายที่ถูกใจแล้วเนี่ย เราก็สามารถปรับแกนได้นะครับ สมมุติเป็นลายนี้นะครับ ไอ้ที่บางอันเนี่ยมี หนึ่ง สอง หรือมี สามเนี่ยหมายความว่าก็คือเป็นส่วนนะครับ ก็คืออย่างลาย star สองเนี่ยก็จะสามารถ paint ได้ สาม ส่วนนะครับ ในการจะ paint อย่างแรกนะครับ ต้องปรับ A เทาๆนี้ก่อนนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะปรับเข้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ พอหลังจากนั้นนะก็มาปรับแถบสีเอาเนี่ยว่าจะให้สีไหนสว่างมากน้อยแค่ไหนครับ หรือจะเป็นการผสมสีแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะ พอเราได้ส่วนที่ต้องการแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ส่วนที่สองเนี่ยสองและสามเนี่ยมันจะปรับมาให้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มาปรับลายของเราหรือปรับความเข้มของลายเนี่ยได้เหมือนกันนะครับผม พอไปที่สามเนี่ยก็อันนี้เขาจะให้ทุกอย่างมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับว่าจะจางมากน้อยแค่ไหน ปรับให้เป็นเฉดสีอะไรนะครับผม เนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราปรับนะครับ ส่วนแถบข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีการเซฟลายของเราไว้นะครับ เผื่ออันไหนที่เราอยากจะไป ใช้กับปืนกระบอกอื่นเนี่ย เราก็สามารถกด ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะเป็นการเซฟลายเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำลายเนี้ยไปใช้กับปืนกระบอกอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามา paint ใหม่นะครับ พอคุณมั่นใจว่าคุณจะ เลือกลายนี้นะครับ คุณก็กดปุ่มสีแดงๆได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีการใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับ แต่ด้วยตอนนี้มีกิจกรรมลดราคา ในการค่าใช้จ่าย paint อยู่นะครับ ก็ รีบไป paint ปืนที่ชอบกันได้เลยนะครับผม จากนั้นก็กด Submit เนี่ยก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ